เริ่มต้นยากไหมครับปลูกกล้วย
กล้วยปลูกไม่ยาก
ครับ
ใส่ปุ๋ยใส่น้ำใส่ใจด้วย
อ๋ออันนี้สำคัญ <laughs> ใส่ปุ๋ยใส่น้ำถึงว่าลุงอยู่กรุงเทพเนี่ย20 ปีที่เป็นเซลล์กับการทำเกษตรมาตอนนี้ทำเกษตรมากี่ปีนะครับ
ทำเกษตรมา20 ปี
ตอนนี้คุณลุง60แล้วเหรอครับ
60 ฝ่าแล้วจะ 70แล้ว
โอ้โหนี่ครับดูยังหนุ่มอยู่เลย
เขาบอก
ยังแข็งแรงอยู่เลย
เขาแล้วก็บอกอย่าไปเรียกพี่ ก็ผมบอกแล้ว
<laughs> อยู่กรุงเทพ20 กว่าปีครับ
ไม่มีเงินเหลือ
รถเป็นเซลล์ไม่มีเงินเหลือ เพราะอะไรครับ
ค่าใช้จ่าย
หมายถึงว่าเขาเรียกว่าค่าครองชีพ
เพราะสมัยก่อนเงินเดือนมันน้อยเงินเดือนมัน
ด้วยค่าครองชีพที่มันสูง
ใช่
พอบวกลบคูณหารไปแล้วก็เดือนหนึ่งก็ไม่เหลืออะไร
เหลือไม่มากเหลือไม่มากเหลือไม่มากหรอก
อันนี้คุณลุงปลูกกล้วยมากี่ปีแล้วครับ
ปลูกกล้วยมา เข้าปี2
เข้าปีที่สอง ครับ
เริ่ม
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีเนี่ย ทุกอย่างคือเรา ซื้อหน่อมา
ครับ
แล้วก็เราก็มาทำเราเองหมด
ครับ
เราจะลดค่าใช้จ่ายอยู่ตรงนั้น
ครับ
ทำยังไงไปดูเขาที่เขาทำมาว่า
ครับ
ทำแบบไหนแต่ทำให้ดีขึ้นเปิดดูใน
ครับ
YouTube
อ๋อก็คือดู YouTube ด้วย
อืม
ศึกษาดูงานด้วย
ใช่
แล้วก็เพื่อมาพัฒนาตัวเอง
ใช่
ครับก่อนหน้านี้เนี่ยครับคุณลุงได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัว เอฟอร์เนี่ย ยังไงบ้างครับตอนนั้นนะครับคุณลุงรู้จักได้ไง
เปิดดูใน YouTube
อ๋อ
เอฟอร์สอ่ะ
พูดถึงคุณภาพก่อนนะ
คุณภาพอ่ะเอฟอร์สเนี่ยจิ้มพอจิ้มปั๊บนี่ที่ใบตองหรือใบบอนอ่ะ
ครับ
เอฟอร์สเนี่ยพอแตะปั๊บคือมันกระจายวุบไปเลย
อืม
ตัวอื่นคืออยู่กับที่
อ่าฮะ
ไม่คือวิ่ง
อ๋อครับ
อยู่กับที่หมด
ครับ
เอฟอร์สนะ ได้ประมาณสัก2 นาทีน้ำเทไปนะมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ คุณลุงใช้ฟอสมากี่ปีแล้วครับตอนนี้ใช้มานานแค่ไหนแล้วฮะ
เริ่มใช้ยังไม่ถึงปี
ใช้ยังไม่ถึงปี
ไม่ต้อง ผมเพิ่งเจาะดูใน YouTube นั่นเอง
อ๋อ
ก่อนนี้คือเราไม่รู้จัก
ครับ พูดถึง A4 นะครับคะแนน1 ถึง 10เนี่ยคุณลุงให้เท่าไหร่
10เลย
ให้10เลยโอ้โหสุดยอด
ใช้ได้ใช้ได้จริงๆ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
เต็ม
แล้ว คุณลุงได้ใช้ตัวปุ๋ยด้วยไหมครับ
ตัวปุ๋ยเกมาทูใช้อยู่
ครับเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้ครับตัวแกมมาทู เป็นยังไงบ้างครับที่คุณลุงฉีดไปแล้ว ที่เรามองเห็นนะครับเป็นยังไงบ้าง
ฉีดสมมติใบกล้วยนะใบกล้วยใบ
ครับ
ที่เหลืองๆอยู่นะ
ครับ
ฉีดเย็นนี้แล้วก็ เว้นไว้อีกคืนหนึ่งวันรุ่งขึ้นไปดูนะใบผิดปกติหมด
ครับ ผิดปกตินี่เป็นยังไงครับ
ใบจะเข้มขึ้น
เข้มขึ้น
กับ จะไม่เหลือง ตัวนี้ยอมรับใช้ได้
อ๋อ ครับโอ้โห
แล้วสองตัวเนี้ยนะ
ครับ
สองตัวนี้คือผมเชื่อใจ